สวัสดีค่ะ อยู่กับน้อยแทรกเตอร์นะคะ วันนี้เราก็ เอาเจ้าฟอร์ด 7740 นะคะ ใส่หางพรวนมาไถนานะคะ ไถนาตัวเองนะคะทุกคน พอเมื่อวานฝนตกเนาะ วันนี้ก็เลยขอหยุดพักงานข้างนอกก่อนนะคะ ให้น้ำมันซึมลงลึกๆก่อน พรุ่งนี้ค่อยออกทำงานรับจ้างนะคะ วันนี้มาไถนาตัวเองค่ะ พื้นที่ประมาณ2ไร่นะคะทุกคน ก็ มัน มีตอนะคะ มาดันตอกลางนาด้วยค่ะ โอ้ตออะไรไม่รู้ทุกคนรากอย่างยาวอะ่ะ ดันไปด้วยเก็บไม้ไปด้วยนะทุกคน ยังหาตอไม่เจอนะคะ ดันไปเจอแต่ราก รากเขาออกมาอย่างยาวเลย ทำนาทุกปีนะคะ ไม่แห้งนะคะ ปีนี้แล้งนานมากเลยอำเภอบ้านกรวด โซนติดชายแดนนะคะ โซนตะเข็บชายแดนนี่แล้งอย่างหนักเลย ฝนเพิ่งตกแรงเมื่อวานเองนะคะ ทุกปีไม่ได้เอาออกนะคะ ทุกปีน้ำจะมาตลอด เพราะตรงนี้จะเป็นทางน้ำนะคะ มันจะเป็นน้ำซับแล้วจะมีน้ำไหลมาตลอด ปีนี้แล้งจัดค่ะทุกคน เลยได้โอกาสมา ดันตอกลางนาออกนะคะโอ้ แต่ดันลงไปลึกก็จะมีนุ่มๆนะคะทุกคน เริ่มจะน่วมแล้ว โอ้ ตอนนี้น่าจะลึกน่าดู น่าจะแข็งน่าดู จะเอาออกหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่ายิ่งดันลึกลงไปดินมันยิ่งน่วม โอ้โห เจอแล้วค่ะ ยังใหญ่อะ ตรงดินกองๆ นั่นแหละค่ะทุกคน นี่นี่นี่ ตรงเนี้ย เนี่ย รอบนี้เลย <laughs> จอบก็ไม่ได้เอามา บักใหญ่เลยแหล้ว ที่เฮาเฮ็ดซุเทื่อน่ะ มันโผล่มาแต่ปลายตอมันเนาะ โผล่มาแค่คืบกว่าๆ หนึ่งเว้ย จั่งใด๋สิเอาขึ้นเอา เออ รถไถซักว่าหั่นวะ โอ้ บักอย่างใหญ่เลยน่ะ มันบักสองคนโอบพุ้นละวะนั่นตอ <laughs> จั่งใด๋สิเอาขึ้นเอา แล้วมันดันลงไปลึก มันเริ่มน่วมแล้วแม่พอง ขนาดคนย่างยังยุบยับยุบยับเลย สมพอฮากเพิ่นยาวแล้วเนาะ
ลงข้างล่างเลย เข้ามาตี
เมื่อกี้โยกโยกอยู่ แต่ว่ามันใหญ่แฮงเนาะ
อู้ ใหญ่เลยเด้
ที่มันโผล่ มันโผล่แต่ฝั่งนี่ติ น้อยๆ นี่
<laughs>
ประมาณเกือบเมตรได้บ่ เส้นผ่าศูนย์กลาง ว่าแต่ตอน้อยๆ บ่แม่นเด้บัดนี้ เอาบักจอบบ่ บ่อยู่ บักจกอยู่นี่ มันบักจกไอ้บ่มีลิ่ม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราต้องเอาจอบเอาอะไรมาขุดดูก่อนนะคะทุกคน เราจะเอาโซ่มาด้วย โซ่ใหญ่อยู่บ้านแม่นบ่ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ